อ่ะดูชุดเออ
มีคนห่วงเป้าชุดนี้
ไม่มี ห่วงไม่ได้ห่วงไม่ได้
ไปสามสองหนึ่งอ่ะ
ถามก่อนว่าซีรีส์อะไรจบไปแล้วด้วยถามก่อน
ไม่ใช่ซีรีส์เขาถามเรื่องแฟน
ไม่ถามซีรีส์เลยเหรอ
ไม่ถามแล้วซีรีส์มันดังอยู่แล้ว
ลำโพงลำพุงไม่เอาเหรอ
หลายคนมองว่าในละครในซีรีส์เราโดนเกลียดแต่ชีวิตจริงเรามีคนรัก
เออมัน
เออ
มีสิคะแม่น้องทุกคนก็รักแฟนคลับเยอะแยะ
ยังไง เออ
เขาก็รักเราเยอะแยะ
ไม่ผู้ชายสิแฟน
ตัวนักแสดงดูไม่เนียนเลยเนอะ
ผู้ชาย
เราอ่ะ
เอายังไง
อะไรไม่มีแฟน
เขาบอกว่าตอนนี้หัวใจ
เอา
เอ้า
สีชมพูจริง
เหรอ
เขาบอกว่าเธอเออมีแล้ว
ไหม
คนมีแค่คนคุยคนคุยเป็นคนคุย
อ่า
อ่ะแล้วเราโสดไหม
กึ่งกึ่งได้ไหมเรียกว่าอะไรเดียว
อ่า
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งกำลังพัฒนาว่างั้น
เอออยู่ช่วงพัฒนาอยากขอดูคนนี้ก่อนอะไรอย่างงี้
อ่าอ่ะเราไปเจอยังไงไปทำไมเปิดประตูให้เขาคนนี้
เปิดประตู
ก็คุยคุยกันแค่นั้นแหละคุยคุยกัน
เขาเข้ามาจีบเนาะ
คุยมานานยังน้องกรีนคุยมานานยัง
เขามาจีบยังไงผ่านเพื่อนเหรอ
ไม่ก็คุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เอาเขา DM
อุ้ย
วาย
ประมาณนั้น
ปกติก็คือคน DM มาเราก็เปิดรับเหรอคะ
ไม่แค่คนรู้จักค่ะให้คนรู้จัก
เอาแสดงรู้จักเขาอยู่แล้ว
รู้จักรู้จักกันประมาณหนึ่ง
แล้วพวกพี่รู้จักไหมกับคนนั้นที่เราคุย
เป็นคนนอกวงการ
อ่าคุยมานานยังน้องกรีนคนนี้
3 เดือนค่ะประมาณ3 เดือน
แนวโน้มโอกาสจะได้พัฒนาจากคนคุยเป็นคนคบไหมคะ
ก็มีโอกาสนะคะหมายถึงว่าก็ดีก็ดีก็เวลาเราคุยเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายิ้มได้เราเครียดจากงานเนี้ยเราได้คุยกับเขาเรารู้สึกว่าเออเรามีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าล็อกมงไว้แล้ว
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าขอดูก่อนขอแบบดูอีกระยะหนึ่งอาจจะแบบ6 เดือน9 เดือนปีหนึ่งว่ากันอะไรเงี้ย
จริงๆมันชุ่มฉ่ำนะตอนเนี้ย ความรู้สึกอะ
ก็ดีนะคะก็ดีก็ดีก็คนโสดมานานอะเนาะพอมันมีอะไรเข้ามามันก็แบบ เอ้ยมันก็เออกระปรี้กระเป๋าเบาๆ
อ่าใจชื้น
เรารู้ไหมว่าเกณฑ์ตอนเนี้ยเราเก็บหน้าเราไม่อยู่แล้วอะ
แสดงว่า เขา
ฮะ
ตอนนี้หน้าเราเก็บไม่อยู่แล้วอะ
แสดงว่า
พี่ก็เรื่องความรักอะเนาะมันก็ต้องยิ้มป่ะใครจะมาแบบก็ดีอะค่ะอย่างเงี้ยแล้วป่ะ
แสดงว่าเขาชัดเจนเหรอเข้ามาทักหาเราเขาบอกเลยว่าเขาอยากจีบเรา
มันก็ไม่ได้แบบว่าเขาอยากจีบเราแต่ว่าภาษามันรู้สึกได้อะไรเงี้ย
อ่า
เขาโตกว่าไหมคะหรือว่ายังไงรุ่นเดียวกัน
อันนี้ยังไม่บอกได้ไหมอะเออ
อุ้ย
เออชื่
ทำไมอ่ะ
ไม่
อ เอาบอกชื่อแล้วกันชื่ออะไรชื่ออะไร
ทำไมเธอรู้มากอะเธอรู้มากอะ
ชื่ออะไรกรีนชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกไม่ได้
อักษรย่ออักษรย่อ
อืม
ทำไม
บอลบอย
ไม่มี
ทำไมครั้งนี้กี้ถึงเปิดใจอ่ะ
บาสมิล
เออ
ฮะ
ทำไมถึงเปิดใจอ่ะ
กิ้งแค่รู้สึกว่าเขาเข้ามาในช่วงจังหวะที่แบบว่าเรา เครียดเราเจอปัญหารอบด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอันดับแรกเลยคือรู้สึกว่ามันยิ้มได้อะแค่ยิ้มได้เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เขาจีบเรานานไหมครับ
อืม
กว่าเราจะเปิดใจ
เออ
ก็เป็นเดือน
ให้เป็นคนคุย
อยู่นะคะกว่าจะ
คุยมา3 เดือนแล้ว
ใช่ใช่ รอไปก่อนแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นเราเป็นผู้หญิงเราใจเย็น
ก็คือเรากะว่าจะดูไปยาวๆเอาให้ชัวร์แล้วค่อยเปิดตัวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆก็เออนั่นแหละตามนั้นแหละ
แต่ว่าคนคนนี้รักครั้งนี้มันต้องแบบไปถึงขั้นแบบอนาคตแล้วไหมครีมหมายความว่าต้องมองระยะไกลเลยไหม
ถ้าจริงๆจริงๆก็เป็นคนจริงจังกับใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าชัวร์จริงๆอ่ะ ก็ไปต่อ
อืม
ก็ไปต่อกับคนคนนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วแนะนำให้ที่บ้านรู้จักยัง
ก็นิดนึง
อ่าเกิน
เป็นยังไงบ้างคะ
นิดนึง
เกิน
ก็ที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแต่ก็เหมือนแบบว่าให้เราแบบค่อยๆดูกันไปอะไรเงี้ยเพราะเขาเห็นว่าที่ผ่านมาเราก็เหมือนอาภัพรักอะเนาะไม่ค่อยสมหวังในความรักสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เราเหมือนแบบไม่อยากให้เราเสียใจแค่นั้นแหละคนที่อยู่รอบข้างเราเขาแค่รู้สึกว่าถ้าจะเลือกใครก็อยากให้เราแบบมีความสุขที่เราได้เลือกคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบค่อยๆตัดสินใจเราจะได้มีความสุขไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจทีหลัง
ยังมี plan แบบว่าเรื่องแต่งงานในหัวอยู่ไหมกรีนหรือว่าไม่คิดละ
ยังก่อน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 ค่ะขอให้ชัวร์ๆกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้รีบร้อนเลยค่ะ
เออ เออ เออ
อย่างนี้แสดงว่าลอยกระทงก็ไม่ว่างแล้วสิ
อ่า
ลอยกระทงทำงานจ้ะ
นี
อ๋อแล้วจะมีเขาไปดูแลไหมจ๊ะ
่
ไม่มีจ้าทำงานจ้า
แยกกันเลยเหรอเรากระทง
แยกกันคือเรายังเป็นแค่คนคุยเนาะเราก็ต้อง
อ๋อ
มีพื้นที่ให้กันและกันอะไรเงี้ยเขาก็มีพื้นที่ของเขาเราก็มีพื้นที่ของเรา
แต่มันเป็นปี
อะไรที่มันทำให้เราโดนใจกับคนคนนี้
ก็บอกไปแล้วไงเธอพยายามจะเจาะ
ไม่ได้ยินเลยทำไมอ่ะ
ฉันก็บอกว่ารอยยิ้ม
เข้ามาในตอนที่เขาเครียด
เฮียทำให้ยิ้มได
เขาทำให้แบบว่าทำให้ยิ้มได
้
งาน้ก็รุ่งรักก็รุ่งอุ้ยจ๋า
โอ้ยสาธุเถอะค่ะขอให้รักมันรุ่งอย่างที่งานรุ่งเถอะ
เออ
เอาอย่างเพื่อนๆรอบข้างเรามีพาไปแนะนำให้รู้จักบ้างยังหรือว่าเขารู้อยู่แล้ว
มีก็มีหมายถึงว่ามีก็มีบอกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆช่วยสแกนไหมคะ
ก็จริงๆเพื่อนๆก็แบบแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าอ๋อคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ
ไม่ถามรอรู้เรื่องไหม
ก็ support
เห็นมันบอกมีแฟนไม่เชื่อกู
ต้องมีเสริมไหม
อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนได้ไหมล่ะ
เออคนคุยคนคุย
เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ต้องมีเสริมดวงเรื่องความรักไหมเพราะในเมื่อเราบอกว่าเราอาภัพรักอะไรเงี้ย
ไม่เสริมเรื่องแต่เรื่องงาน
เอาหนอเน้นงาน
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่ก็เรื่องงานเลยอะค่ะเรื่องความรักเหรอ คือถ้ามันยังไม่เกิดปัญหาอะไรกินรู้สึกว่ามันก็คงยังไม่ต้องแบบไปหาอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะตอนนี้รู้สึกว่าก็สนุกกับงานโอเคมันมีเข้ามามันก็เป็นอะไรที่ทำให้หัวใจเราแบบกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างงี้เออกระปรี้กระเปร่า
ก็ให้พื้นที่ก่อน
จะมีโอกาสเห็นรูปคู่หรือว่าแบบ moment ด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหม
เออจะมีแบบเห็น moment จับมือเหมือนแบบปิด
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
หน้าอะไรอย่างนี้จะมีโอกาสไหม
ถ้ามันชัวร์ถ้ามันชัวร์ก็อาจจะมี moment นั้น
แสดงว่าวันไหนที่ลงรูปคือชัวร์ว่าเป็นแฟนแล้ว
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เออ
ช่วงนี้ไลฟ์ขายของหนักมาก
ไลฟ์ขายของใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เราแบบว่าเสริมรายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะช่วงกระแสอะไรที่รู้สึกว่ามันก็กอบโกยได้หารายได้ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะสนุกที่สำคัญคือสนุกสนุกตรงที่ว่าแบบ
สนุกไหมสนุกไหม ตอบห้องเลยนะเรื่องเนี้ย
เราได้ เราได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันพอจะปิดหนี้เราได้บ้างหรือยังมันพอจะปิดหนี้เราได้บ้างหรือยัง
อะไรนะ อุ้ยไม่น่าจะได้นะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> ไม่น่าจะได้นะ
ไลฟ์แบบเพื่อเป็นแบบมันอยู่ในช่วงกระแสพอดีเนาะเราก็ต้องกอบโกย
ใช่ใช่มันไม่ได้ได้แบบเย อะขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ แค่ในส่วนที่แบบว่าเขาจ้างเรามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น rate ที่เรามี rate ของเราอยู่แล้วมันไม่ได้แบบว่าโห rate สูงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าตอนนี้ก็โอ๊ย
เป็นลมแสดงว่ายืนนาน
แต่ถือว่าตอน
ลมจับ
ใครเป็นลมอ่ะสงสารอ่ะ
เออไม่เก็บเลยแต่ถือว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าที่กลับมาหัวใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
ก็เริ่มสีชมพูแล้วกันค่ะค่อยๆเป็นสีชมพูเออค่อยๆยังไม่ได้เต็มดวงขนาดนั้น
ถ้าเกิดเห็นว่าเดินคู่กับใครก็คือคนนั้นแหละ
อยู่แล้ว
มั้ง
เออ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้นะ
ชื่อไทยชื่ออังกฤษชื่อไทยชื่ออังกฤษแฟนเรา
กี้ขยับหน่อย
ทำไมอ่ะซื้อไทยสิ
กี้ขยับหน่อยถ่ายชุด
อ้าวแฟนชื่อไทย
ทำไมชื่ออังกฤษ
อากี้ขยับหน่อยขอดูชุดหน่อยเอียงบิดบิดตัวขอดูชุดโอ้ชุดโอ้ชุด
อากินแล้วก็เดี๋ยว
CF ต่อทำดีๆอาน้ำทำดีๆอาน้ำอาน้ำเอออาน้ำอาน้ำทำหัวใจหน่อยค่ะอาน้ำเออคนมันมีความรักมึง
ฝั่งซ้ายต่อนะ
อ่ะพี่
อ่ะพี่กินกล้องนี้ไหม
อ่ะ
อ่ะกล้องนี้นะจ๊ะหนึ่งสอง
อ่ะ
กล้องนี้นะหนึ่งสองโอเค
อ่ะกินต้องพี่ต่อกินจ๋ามา
กล้องนี้ต่อนะครับกล้องนี้ต่อครับ1 2 3ขอบคุณครับ
น้องกีนพี่ขอแนวตั้งก่อนลูกหนึ่งสองสามมีความรักอ่ะมีความรัก
อ่ะกินจากก็ ต่อกล้องนี้นะ อ่ะกินจากกล้องนี้กันหนึ่งสองสวยมากเลิศ
กินเขาพี่หน่อยหนึ่งกินเขาพี่หนึ่ง
น้องกีนพี่ขอท่า love love หน่อย